จากนางเอกแถวหน้าของเมืองไทย สู่แขกรับเชิญในคอนเสิร์ตใหญ่ของ Silly Fools อุ้มสิริยากร ผมเชื่อว่าแฟนเพลง Silly Fools น่าจะจำคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าขบวนการ Silly Fools Fat Live วี ทรี ได้ ภายในคอนเสิร์ตเนี่ยมีเซอร์ไพรส์คนดูอย่างหนึ่งก็คือการที่มีนักแสดงสาวสวย ซึ่งตอนนั้นเป็นนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างคุณอุ้มสิริยากร ขึ้นมาร้องเพลงร่วมกับตัววง จุดเริ่มต้นก็คือคุณอุ้มเนี่ยเป็นแฟนเพลงของตัววงอย่างเหนียวแน่น เธอมีโอกาสได้ทำรายการทีวี เธอก็เลยชวนวง Silly Fools มาออกรายการ หลังจากนั้นไม่นาน Silly Fools กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ พี่โตก็เลยโทรชวนคุณอุ้ม โดยยื่นข้อเสนอว่าอยากให้คุณอุ้มร้องเพลงที่มีชื่อว่าไหนว่าจะไม่หลอกกัน แต่คุณอุ้มบอกว่ามันร้องไม่ไหว เพลงนี้มันยากเกินไปสำหรับเธอ โดยท้ายที่สุดแล้วพวกเขาตกลงกันว่าจะให้คุณอุ้มร้องเพลงที่มีท่อนร้องว่ายืนอยู่คนเดียว ช่างเปล่า ช่างเปลี่ยวหัวใจ พอจะจำกันได้ไหมครับ ใครเป็นแฟนเพลงของ Silly Fools แล้วก็เคยดูคอนเสิร์ตในครั้งนั้นบ้างเพลงที่คุณอุ้มมาร้องมีชื่อเพลงว่าอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ